สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า แม่ออมสินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้ บ่ายวันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายน ปี สองห้าหกสาม ราคาทองคำสปอตปรับตัวลดลงต่อเนื่อง โดยลงไปทดสอบจุดต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญจากแรงเทขายอย่างหนักของกองทุน SPDR นะคะ อีกกว่า สิบสามจุดสี่สอง ตันเมื่อวานนี้ ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเจ็ดสี่ ตัน ประกอบกับตลาดมีแรงกดดันจากข่าวความคืบหน้าของวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ภาพรวมของทองคำนะคะเข้าสู่แนวโน้มขาลงตามที่ได้วิเคราะห์ไปก่อนหน้านี้ และการเข้ารับตำแหน่งของนายไบเดนนะคะที่กำลังเริ่มขึ้นด้านนายทรัมป์นะคะเริ่มยอมรับความพ่ายแพ้ ขณะที่หน่วยงานต่างๆนะคะก็เริ่มมีการส่งมอบข้อมูลให้แก่นายไบเดน ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจวันนี้นะคะออกมาแย่กว่าที่คาดและลดลงกว่าเดิม ทางด้านนายไบเดนเองนะคะก็ยอมรับต่อภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะจากยอดติดลบงบดุลในระดับสูงจำเป็นต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพิ่มขึ้นนะคะในส่วนของดัชนีดอลลาร์นะคะอ่อนตัวลงเล็กน้อย ด้านค่าเงินบาทเช้านี้นะคะแกว่งตัวอยู่ที่ สามสิบจุดสามห้า บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ ราคาทองคำทำต่ำสุดใหม่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญและเป็นระดับสำคัญทางจิตวิทยานะคะโดยหากหลุดบริเวณนี้ลงมานะคะอาจหลุดลงมาแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญได้ วันนี้คาด Gold Spot และ Gold COMEX นะคะจะมีแนวรับที่ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญและแนวต้านที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญสำหรับโกออนไลน์นะคะคาดจะมีแนวรับที่ หนึ่งพันแปดร้อยสอง เหรียญและแนวต้านที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง เหรียญแม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากแม่ทองสุขมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายวันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายน ปี สองห้าหกสาม ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ประกาศราคาครั้งที่สองเวลา สิบนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ขายออก สองหมื่นหกพัน บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาท สี่สิบแปด สตางค์ ขายออก สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ณ เวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาเพียงสองครั้งนะคะ ราคาครั้งที่สองก็ปรับลดลงไป ห้าสิบ บาทนะคะ สรุปรวมณตอนนี้ราคาปรับลดลงไป สามร้อย บาท
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ